สวัสดีครับไอ้สีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า ครับเอ้ยวันนี้มาวัดสนามในมาทำไม้กวาดกันครับ
อ่า ครับ
อ๋อดีเลยมาเลย
<laughs>
ไอ้ ไอ้สีเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับ
อ๋อลูกเจียงไฮ้มาเลยนะครับเนี่ย
ครับ
มายการอยู่กรุงเทพ
ครับ
อ๋อแต่ทุกๆเสาร์อาทิตย์นี่เห็นมาช่วยงานวัดสนามในตลอดเลย
ครับก็จะเว้นสองอาทิตย์อย่างเงี้ยครับสองอาทิตย์มาครั้งเงี้ยครับ
อ๋อ ครับโอ้ดีเลยครับ
ครับ ครับ
จ้าจ้าจ้าไอ้ รู้จักวัดสนามในหรือว่ารู้จักการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวได้ไงครับ
อ๋อ ตอนแรกก็ไป เอ่อ <laughs> ฝึกปฏิบัติกับหลวงพ่อมหาดิเรกนะครับที่
อืม
ที่หอจดหมายเหตุกรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็ว่าเคยมาฝึกปฏิบัติกับหลวงหลวงพ่อเทียนที่วัดสนามในอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอ่อ ตวยมาครับ
อื
เออ
มครับโอ้ยไอเห็นไอ้มาช่วยงานวัดสนามในจะนักเลย
ครับ
ทั้งย่อยใบไม้อ่า
เออ
แล้วก็หลายๆอย่างนะ
ครับ
ปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยเออ
ครับ
แล้วก็วันนี้วันนี้มาทำไม้กวาดโอ้โห
ครับ <laughs>
สุดยอดเลยครับลงมือได้เลยครับลูกพี่
อ๋อ ครับ <laughs> ครับ ตอนแรกก็ มาช่วยกวาดอ่าลานวัดนี่แหละครับแล้วแบบ ก็เห็นแบบ ตอนนั้นหลวงตาพงนะครับเปิ่นทำไม้กวาดอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออมันกวาดดีอย่างเงี้ยครับ ก็เลยขอมาฝึกกับหลวงตาพงอย่างเงี้ยครับ ครับ
อืม ทำยากเหรอครับเนี่ย
ก็ อืมบ่ยากเท่าใดครับ
อืม
ครับ เพราะว่าตอนแรกก็ เราดึงแบบบ่รู้เทคนิคมันเอียครับเราดึงจนแบบ จนบ่ได้มันขาดเอียครับอืมแต่ตอนหลังมาก็
อ๋อครับ
มีพระเอ่อพระอาจารย์อ๊อบครับพระอาจารย์อ๊อบก็มาแนะนำเอียครับมาแนะนำว่าแบบ
ชำนาญขึ้น ครับ อ๋อ
เออ เออ นั่งทับเอาเอียครับแล้วก็ดึงก็ใช้หมุนหมุนหมุนเอาเอียครับก็จะไวขึ้นครับ
อ๋อ แล้วไปเอาไส้บะป๊าวมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาจากที่บางบัวทองนะครับ ที่ตลาดตลาดบางบัวทองครับ
อ๋อ อ๋อเปิ้นขายเป็นมัดๆนะครับเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะขายมัดละร้อยสามห้าบาทครับ
อืม
ครับ
อ๋อเพราะไม้กวาดนี่ถ้าใจไปมันก็จะหักมันก็จะหลุดนี่เนาะ
ครับ
เราก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อ๋อ เอาด้ามเก่ามาทำใหม่
ครับ ปกติก็จะใช้ด้ามเก่าอีกครับ เพราะว่าแบบตัวด้ามมันมันหายาก
อืม
เพราะว่าด้ามที่เบาๆอย่างเงี้ยมันมันจะมันบ่ค่อยมีอีกอะครับ
อื
เพราะว่าแบบปกติด้ามส่วนใหญ่มันจะเป็นด้ามหนักๆอย่างเงี้ยเนาะ
ม
เราก็จะเน้นแบบใช้ด้ามเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันจะได้มันจะได้เบาๆครับ
อืม นี่คนทั่วไปก็มาทำได้เนาะ
ครับทำได้ครับ
เออ ฝึกความรู้สึกตัวกับการทำไม้กวาด เออ
ครับ
โอเค ก็ขอรบกวนเพียงเท่านี้ก็ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับผม